เราไม่ควรให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และความสุขก็ไม่ควรฝากไว้กับจุดสิ้นสุดหรือเส้นชัย แต่ควรฝากไว้กับก้าวต่อไป การตั้งเป้าหมายและการพยายามเดินทางไป ให้เป็นโอกาสของเราเองเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในชีวิตหรือเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ ความสุขจะเกิดขึ้นระหว่างทาง และเราควรให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทาง อย่ามัวแต่รอโอกาส จงลงมือทำให้เป็นโอกาส ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และความสุขที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง ดังนั้นอย่าลืมให้ความสำคัญกับการเดินทาง และความสุขในระหว่างทาง